Confirm จากคนอุบล
เรื่องระหว่างประแจกับค้อนมีแค่อันไหนอันตรายกว่า
เชื่อเลยว่าคนอุบลทุกคนเนี่ยชอบกินก๋วยจั๊บ จากที่ลงมาเป็นสาวภาคกลางปกติแม่จะส่งเส้นก๋วยจั๊บญวนจากอุบลแล้วก็หมูยอจากอุบลมาให้ หลังจากแม่เสียก็ไม่ได้กินอีกเลยค่ะจนกระทั่งมาเจอยี่ห้อนี้นี่แหละ พูดแล้วคิดถึงอุบลคิดถึงคนที่คอยส่งก๋วยจั๊บญวนมาให้เลย
จะทำให้เราเก่งขึ้น
ใช่ไหม
ผ่านไม่ได้โดยที่เรา
น้ำซุปก่อนมันดีว่ะ
ดูประตูข้างล่างเนี่ยประตูอะไรอ่ะ ส่องไฟสว่างเชียว
อืม
ดูทรงแล้วเราน่าจะต้องเช็ครอบๆก่อนที่เราจะ
ไม่ได้เวอร์ นี่แหละใช่เลย
เสียงอุ้ยเดี๋ยวอย่าส่องอย่างนั้นอยู่
อุบล อุบลแน่นอน
ใครอ่ะ
confirm จากคนอุบล
เป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวจะกลับมาหาคนมาช่วยให้เลือกระหว่างประแจกับค้อน
อืม
อะไร
นี่ด้วย
หรือเราว่าน่าจะเป็นประแจนะไม่เป็นไรไม่มีทางถูกทางผิดแล้วมีแค่อันไหนอันตรายกว่าแน่ใจนะ
อ้าวมัน
ช่วยไหม มีแต่เขาวงไปไม่เป็นไรที่แน่เรามีค้อน